กรุงเทพเนี่ยก็จะลงไปอยู่ หลังจากบุญกฐินก็จะลงไป มีโยมที่กรุงเทพนี่นิมนต์ไปหลายที่อยู่ นนทบุรีก็จะไป สมุทรปราการก็จะไป นนทบุรีน่าจะอยู่วัดแสงสิริธรรมท่าอิฐ จะไปพักที่เกาะเกร็ด แต่ว่าจะลงที่นั่นนนทบุรีแสงแสงสิริธรรม สมุทรปราการ
แสงสิริธรรมนะครับแต่ยัง
สมุทรปราการนี่คงจะวัดศรีรัตนธรรมาราม
แต่ยังไม่กำหนดวันนะครับ
วัดหลวงพ่อวิริยัง
ยังไม่กำหนดวันนะครับ
เนี่ยหลวงพ่อวิริยังเป็นคน
ท่านบอก คร่าวๆเฉยๆ
สร้างเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็เจ้าคุณสมพรอยู่ รักษาการเจ้าวาดอยู่นะ ถ้าเป็นสาธรรมิตรกัน ก็รู้กันอยู่ เขาก็เป็นคนอีสาน คนสกลนคร จากออกจากสมุทรปราการนี่คงจะเป็นปทุมธานีคลองสิบเอ็ด วัดป่าเลิศธรรมนิมิตนี่ก็เคยไปพัก อาจจะเป็นสามที่ที่กรุงเทพ กำหนดการยังไม่รู้ว่าจะลงไปวันไหนแต่ว่าก็จะลงไปสามที่นี่แหละ ญาติโยม ก็เยอะพอสมควรอยู่ที่อยู่ภาคกลาง
วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลครับ มาดูบรรยากาศ ที่ญาติโยม มาถวายภัตตาหารเช้าวันนี้ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ถวายภัตตาหารเช้าถวายสังฆทาน
เจริญพรญาติโยม เอาถวายสังฆทานก่อนเนาะถวายสังฆทานก่อนแล้วค่อยรับพร ถวายสังฆทานตอนเช้า สงสัยโยมจะอยู่แถวนี้ได้ไหม อยู่บ้านใกล้กันไหม อยู่กาฬสินธุ์อยู่ อยู่จังหวัดไหนโยมอยู่จังหวัดไหน
มาจากกรุงเทพค่ะเนี่ย
กรุงเทพก็มีบ่
ค่ะ
กรุงเทพมากี่คน
มาสองคนค่ะ
สองคน กรุงเทพปทุมธานีกรุงเทพปทุมธานีแล้วก็ระยอง ระยอง
ทวัดดินแดงด้วยค่ะ
อะไรนะ
ทวัดดินแดงเจ้าค่ะ
ทวัดแดง
ร้อยเอ็ดอะ
ร้อยเอ็ด
บินนะ
ทวัดบุรีบ่
ใช่ค่ะ
ทวัดบุรีร้อยเอ็ด เวลาไปกรุงเทพก็ไปขึ้นเครื่องนี่แหละทวัดบุรี สนามบินร้อยเอ็ด ไปบ่อยทวัดบุรี
คุณตากับคุณยายมาทำบุญทุกวันนะครับ
อำเภอทวัดบุรี พญานาคา ร้อยเอ็ด วันนี้ เข้ามาหลายที่มาไกลเนาะกรุงเทพก็มี ระยอง ก็มี เมื่อวานนี้เชียงรายมี อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนนะ จันทบุรีโอ้จันทบุรียิ่งไกลกว่ากรุงเทพนี่ จันทบุรีนี่เคยไปอยู่ อยู่วัดแหลมเสด็จ อยู่วัดเขาสุกิม วัดหลวงพ่อสมชาย นานแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบสองปีขึ้นหลัง อยู่จันทบุรี อยู่ที่วัดแหลมเสด็จ แล้วก็อยู่วัดเขาสุกิม แต่ว่าไม่ได้จำพรรษา ไปหลายที่ ภาคเหนือก็ไปหลายจังหวัดไปเที่ยวสมัยเที่ยวธุดงค์ แต่ว่าก็กลับมาจำพรรษาที่กาฬสินธุ์เหมือนเดิม เอามาหลายที่คนที่มาไกลในบุญกฐินนี่คงไม่ได้มาเนาะมาไหมล่ะไกลมากเลย จันทบุรีกรุงเทพกทม
ลางานไม่ได้
เออแล้วก็ระยองนี่ก็มี ส่วนมากจะมาที่ไกลๆมามาไกลแล้วก็เวลาวันบุญกฐินก็ยังมาไม่ได้เนาะมันอยู่ที่ไกลไหม ถ้า กำหนดการกฐินวัดป่าอรุณธรรมปีนี้ก็วันที่ยี่สิบห้า น่าจะ มีพิธี ทอดถวาย พระมหากฐิน ช่วง เวลาตอนเช้าเนี่ย มี หลายพิธีอยู่ กว่าจะเสร็จ ก็ประมาณถวายผ้ามหากฐินนี่ก็ประมาณเวลาเที่ยงหรือบ่ายโมงประมาณนี้นะ จะมี วิธีหลายๆอย่างอยู่วันนั้น เรามาวันนี้นะวันบุญกฐินนี่คงไม่ได้มาอีก นะโยม วันกฐินนี่มันไกลระยอง จันทบุรีกทม กรุงเทพเนี่ยก็จะลงไปอยู่ หลังจากบุญกฐินก็จะลงไป มีโยมที่กรุงเทพนี่นิมนต์ไปหลายที่อยู่ นนทบุรีก็จะไป สมุทรปราการก็จะไป นนทบุรีน่าจะอยู่วัดแสงสิริธรรมท่าอิฐ จะไปพักที่เกาะเกร็ด แต่ว่าจะลงที่นั่นนนทบุรีแสงแสงสิริธรรม สมุทรปราการ
แสงสิริธรรมนะครับแต่ยัง
สมุทรปราการนี่คงจะวัดศรีรัตนธรรมาราม
แต่ยังไม่กำหนดวันนะครับ
วัดหลวงพ่อวิริยัง
ยังไม่กำหนดวันนะครับ
เนี่ยหลวงพ่อวิริยังเป็นคน
ท่านบอก คร่าวๆเฉยๆ
สร้างเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็เจ้าคุณสมพร อยู่ รักษาการเจ้าวาดอยู่นะ ถ้าเป็นสหธรรมิกกัน ก็รู้กันอยู่ เขาก็เป็นคนอีสาน คนสกลนคร จากออกจากสมุทรปราการนะคงจะเป็นปทุมธานีคลองสิบเอ็ด วัดป่าเลิศธรรมนิมิตนี่ก็เคยไปพัก อาจจะเป็นสามที่ที่กรุงเทพ กำหนดการยังไม่รู้ว่าจะลงไปวันไหนแต่ว่าก็จะลงไปสามที่นี่แหละ ญาติโยม ก็เยอะพอสมควรอยู่ที่อยู่ภาคกลาง น่าจะ เยอะกว่านี้เนาะ ประมาณ สองสามพันนี่แหละ โยมญาติโยม เอาเช้านี้เราก็ถวายสังฆทานกันเลยนะ ถวายสังฆทานกันเลย แล้วก็รับพรแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันก่อน ถ้ามีโอกาสก็
ถวายสังฆทานนะครับ
มาร่วมบุญกฐิน
หลวงพ่อบอกแต่ว่าถ้าลงไปกรุงเทพไปจำวัดอยู่ที่ไหนที่ไหนบ้างแต่ว่ายังไม่กำหนดวันนะครับ
วันที่ยี่สิบห้า เรา ไม่เยอะนะวันนี้เนาะแต่ว่าเดินมาเป็น เป็นแถวเดียวเป็นแถวเดียวถวายสังฆทานแถวเดียวแล้วก็เดินออกไป เดินแถวเดียวจะดูสวยงามนะในกล้องเขานะ กล้องสองช่องใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เออสองช่องช่องหนึ่งช่องอะไรนะ
ก๊อกก๊อกนิวครับ
ช่องก๊อกก๊อกดิวเด้อ
ครับ
กดดูได้เลยอันนี้แหละช่องไหน
สาธุครับ
ก๊อกก๊อก
ครับสาธุ
ก๊อกก๊อกนิวเนี่ยเปิดดูได้เลยนะโยมจะเห็นหน้าที่ถวายของและเห็นหน้าตัวเองถวายสังฆทานกัน
ถวายท่านเสร็จไม่ต้องกราบนะครับ ยกมือไหว้ท่านพอนะครับ คนเยอะนะครับ เดี๋ยวท่านเลยเวลาฉันนะครับ เดี๋ยวค่อยกราบท่านทีเดียวนะครับ
ก็อาจารย์ยา เราอยู่สารคาม ก็เลยมา เห็น เห็นเห็นอยู่ในโทรศัพท์ไปดูตัวจริงก็ได้ อย่า สาธุ เดี๋ยวมีมีโอกาสมีโอกาสค่อยเจอกันไหม มีโอกาสเพราะว่าได้มาแล้วคงจะอยู่มันไกล มันไกล ถ้าอยู่ตรงนั้นก็ไปปาจีนก็ไม่ไกล ปาจีนก็จะไป ปาจีนกับระยองไกลกัน ครับไม่ไกลจากระยอง เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเปาแถวชลบุรีเนาะ อ่าแบบนั้น ถ้ามีบุญสัมพันธ์ถ้ามีบุญต่อกันได้เจอกันบ่อยๆแล้ว เมื่อเช้านี้เรียนน้ำกันต่อแม่ตะเคียน บ่แม่นสิบ่แม่นสิถือบ่แม่นสิถือ ไอ้ของก่อน ต่อแม่ตะเคียนนั่นแหละ เออ อนุโมทนาบุญเด้ออนุโมทนาบุญ มาได้ใส่ อันนี้ก็สินอันนี้ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดสนามบินเจ้าค่ะ
อ่าจังหวัดบุรีอันนี้ก็เลยสิน ก็ได้บอลเล็กแขนที่ อ่าอนุโมทนาบุญเด้อ บ่ห่วย จะจำนั้นนั้นอย่างไรอย่าง
พระอาจารย์จะไปพักกี่วันคะ
ก็ประมาณสามสี่วัน โยมโยมอยู่ที่ไหน เนี่ยนึกว่าอยู่นึก ครูสมาธิ ครูสมาธิของหลวงพ่อวิทยาเยอะนะกาฬสินธุ์ก็เยอะมีทุกจังหวัดครูสมาธิ รุ่นเท่าไหร่รุ่นเท่าไหร่ อ่ารุ่นแรกสามสี่นี่สามแปด ครูสมาธิของหลวงพ่อวิทยา ไปที่วัดธรรมมงคลก็ไป ถ้าวัดไปวัดธรรมมงคลสุขุมวิทก็จะมีโยมเล็ก โยมเล็กเตรียมที่พักให้ โยมเล็กที่อุปถากเป็นอุปถากหลวงพ่อ